เรื่องต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้เลย แม่สวยพ่อหล่อลูกก็ต้องออกมาน่ารักแน่นอน
ค่ะ จริง
หลายคนก็คงจะทราบแล้วก็เห็นกันบ้างแล้วนะครับนี่เลยเราส่องภาพน้องเลอานะครับลูกสาวของแม่ไอซ์อภิษฎานะครับความสวยได้แม่มาเต็มๆเลยงานนี้ดูสิคือจริงๆแล้วสวยตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะคือเห็นความจมูกโด่งเห็นทุกอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องหน้าครบ
ค่ะ อ่า ค่ะ ถูกต้อง
เครื่องหน้าชัดมากนะครับ
อืม
เชื่อได้ว่าใครหลายๆคนก็ต้องตกหลุมรักหนูน้อยเลอาลูกสาวของแม่ไอซ์นะครับเพราะความสวยได้แม่มาเต็มๆ
ค่ะ ใช
ทั้งตาโตจมูกโด่งหน้าตาจิ้มลิ้มทำเอาแฟนคลับนะครับหลงกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวสำหรับไอซ์นะครับก็กลายเป็นคุณแม่อย่างเต็มตัวแล้วหลังคลอดน้องเลอาก็ได้โพสต์ภาพน้องแล้วก็ภาพอัลตราซาวด์ตอนที่น้องอยู่ในท้องให้ได้เห็นกันอย่างชัดๆอย่างที่ภาพอยู่ตอนนี้นะครับในอินสตาแกรมส่วนตัวของไอซ์พร้อมแคปชั่นว่าออกมาก็เหมือนอยู่นะเออแฟนคลับต่างก็แห่กันมาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่นะครับบ้างก็บอกว่าสวยเหมือนแม่เรียกได้ว่าฉายแววตั้งแต่เป็นเด็กแบบนี้รับรองว่าโตขึ้นนะครับจะสวยไม่แพ้แม่ไอแน่นอนส่วนทางด้านแม่ไอก็ยังคงสวยและแซ่บเหมือนเดิมดูยังไงก็
่ ค่ะ ค่ะ อืม ไม่เหมือนคนคลอดอ่ะ
บอกว่า เออ
ไม่เหมือนคนที่แบบเพิ่งคลอดลูกเลยไม่เหมือนเลย
แล้วล่าสุดพี่เพิ่งดูรายการมานะ
อืม
คือเหมือนนางก็
เฉยๆไม่ได้แบบมีหุ่นตรงไหนที่ว่าจะสึกหรออะไรเลยเออ
เออเดี๋ยวนี้เก่งคือเราเห็นผู้หญิงหลายๆคนมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอยู่ไฟใช่ไหมหลังจากคลอด
ใช่ อยู่ไฟด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็มีนวัตกรรมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นทุกคนที่ผู้หญิงทำไหมเพราะว่า
มีตู้อบมี
มีตู้อบด้วยแล้วว่าแต่ว่าพี่พี่พี่ชายเดี๋ยวนี้นะเพื่อนหนู
เออเหรอ เออ
ที่เพิ่งคลอดลูกไปรุ่นเดียวกันเลย
อืม
และเด็กวัยอายุยี่สิบห้าพอมีลูกออกมาลูกเบบีอะเขาจะมีฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
อืม อืม
ที่สามารถเขาเรียกว่าอะไรหนูจำไม่ได้แล้วที่สามารถเอาของลูกอะสเต็มเซลล์
อืม เออ
แล้วก็มาฉีดเข้าร่างกายแม่ตัวเองเพื่อที่จะให้สาวเหมือนเดิม
คืนฟื้นฟู
ถูกต้องฟื้นฟูร่างกายและรู้ไหมสเต็มเซลล์เด็กน้อยอะหายากมากนะเพราะว่าเขาว่าไม่ขายกันมันผิดกฎหมายเฉพาะว่าอย่างเช่นแบบว่าฉันหนูมีลูกแล้วหนูจะคลอดลูกเนี้ยหนูก็จะไปเอาสเต็มเซลล์ลูกไปฝากไว้แล้วพี่ชายอยากได้พี่ชายก็จะมาคุยกับหนูว่าเอ้ยฉันอยากได้ถ้าเกิดแม่ยอมขายเอาเงี้ยได้
อ๋อ เออ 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 อ๋อ อ๋อเหรอเออเพิ่ง่เป็นความรู้ใหม่นะ
ใช เดี๋ยวนี้มันมีวัฒนกรรมแบบนี้แล้วเออ
เออเก๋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 
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าโตมาเนี่ยลูกคุณไอนะคะจะเป็นดาราเหมือนคุณแม่ไหมเออ
เออ